มาแล้วครับ บ้านเฮาไปกู้มาแล้ว บาดถั่วเจ้าว่า ปลดจังไดไหว
แล้วก็หัวเดียวได้นี่
ได้อีกหัวหนึ่ง แนวตั้งอย่างนี้เห็นบ่บ่เห็น
เหมาะขนาดพี่น้อง
เบิ่งตอนกลางออกก็บาด ชอบ โอ้เนาะ
โอ้ยตายเขา
กำลังสิปลดมาเด้อผู้ใดว่าง ปลดช่วยกัน โอเมก้า อือ
โอ้หนักหลาย
มันหนักหลายเชือกจนขาด เชือกจนขาดอ่ะ
ขาดอีกแล้ว
เนาะ
เออ อีกะเหมาะขนาด
เอาบาดนี่
ระวังมาก่อน
ผู้ถังกะละมังหม้อมา อีกะ
เกือบไปแล้วเทื่อหนึ่งนะ
เกือบไปแล้วสุดรอบหนึ่ง
สุดนี่บ่ไหวกู้ขึ้นก็
มีรอบอีกเหลือรอบเศร้าอีกได้นี่ จะถาเบิ่งรอบเศร้าอีก
ยังเหลือหัวหนึ่ง
ยังบ่ทันได้กู้ วันนั้น มันอยู่ในป่าหกโพด มีป่าเพียงแน่นี่พี่
ปลาขาวคนลาม
ปลาขาวคุณลาม
สุดยอดเลยเห็ดสม
ล้วน
ซับเห็ดสมบ่ เห็ดบ่โตนะ
เห็ดสมโตนี่แหล้ว
โอ้
ๆเฮ็ดจังได
แซ่บเนาะ ของแท้ไว้ทอด
สมโตสี่หวานกินโอ้ยครับ กินดีเตรียมเรา
สูตรตะเมิดนะ สูตรลูกพี่มืดนะ
พอแล้วไปเรียนพอนี่แหละดูพอได้มันแต่จังหวัดเลย พวกเขาจะยิงปลาข้าเห็ด
อืม
มือใดบ่มีปลาใหญ่นี่ ได้เก็บปลาหน่อยเนี่ย ไปเก็บปลาหน่อยเนี่ยนี่เห็ดสมบานโอ้ย โลละสามร้อยสี่ร้อยเป็นสมเดียว
เอาครับมื้อเช้าจังเบิ่งกันอีกไหม มาลุ้นกันอีกเทื่อนึง เต็มด่างบ่